สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาระดีกีฬาดัง แหล่งรวมวอลเลย์บอลทุกเรื่องเด็ด ทั้งสถิติล่าสุด วิเคราะห์เข้าใจง่าย และเรื่องราวน่ารักๆของนักตบสาวไทยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องลึก อันดับ Best Setter ของสาวไทย จากศึก Volleyball Nations League 2025 หรือ VNL 2025 ที่เพิ่งจบไปแบบสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ใครคือมือเซตที่แจกบอลเนียนที่สุด ใครทำ Efficiency ได้สูงเกินคาด และใครกันนะ ที่แฟนๆ บอกว่าแม่นยำกว่า GPS ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันดับหนึ่งของไทย และอันดับ 5 ในหมวด Best Setter ที่เราภูมิใจนำเสนอค่ะ คุณพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตคนเก่งของทีมชาติไทยนั่นเองค่ะ ผลงานของพรพรรณใน VNL 2025 นั้น ต้องบอกเลยว่า น่าทึ่งค่ะ เซตบอลสำเร็จไปถึง 311 ครั้ง มีข้อผิดพลาดเพียงแค่ 6 ครั้งเท่านั้น จากทั้งหมด 669 ครั้งที่พยายามเซต เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสูงถึง 31.54%และเฉลี่ย 25.92 ครั้งต่อแมตช์เลยนะคะ เรียกได้ว่าการจ่ายบอลของพรพรรณทั้งนิ่ง ทั้งแม่น ทั้งอ่านเกมได้แบบมือโปรสุดๆ เลยค่ะ แฟนวอลเลย์บอลถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นพรพรรณเซตที่ไรก็อุ่นใจทุกทีเลย มาต่อกันที่อีกหนึ่งมือเซตคนสำคัญของทีมชาติไทยค่ะ เธอคือ นุกนิก ณัฐนิชาใจแสน หรือชื่อในตารางว่า เจ ณัฐนิชานั่นเอง ในศึก VNL 2025 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป ณัฐนิชาสามารถทำผลงานได้น่าประทับใจมากเลยค่ะ เธออยู่อันดับที่ 24 ของโลก และเป็นอันดับที่ 2 ของไทยในหมวด Best Setters พินสถิติของเธอก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แชทสำเร็จไปทั้งหมด 91 ครั้ง ผิดพลาดเพียง 2 ครั้งเท่านั้น จากการพยายามเสร็จทั้งหมด 245 ครั้ง ร้อยคิดเป็นอัตราความสำเร็จอยู่ที่ 26.92%เฉลี่ยเซตต่อแมตช์อยู่ที่ 7.58 ครั้ง รวมผลงานทั้งหมด 338 แต้ม จากการมีส่วนร่วมในทีม บอกเลยว่าณัฐนิชาแสดงให้เห็นถึงความนิ่ง ความแม่น และจังหวะการเซตที่มั่นใจสุดๆ และนี่คืออีกหนึ่งความหวังของทีมไทยในอนาคตค่ะ แล้วก็มาถึงผู้เล่นฝีมือเฉียบที่หลายคนอาจคาดไม่ถึง เธอคือหมายเลข2พี่แป้นปิยนุชแป้นน้อย ใช่แล้วค่ะ ถึงแม้ตำแหน่งหลักของเธอคือลิเบโรแต่ในบางจังหวะที่ต้องเข้ามาช่วยเซต เธอก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม ในศึก VNL 2025 นี้ พี่ปิยนุชขึ้นมาติดอันดับ 44 ของโลก และเป็นอันดับ 3 ของไทยในหมวด Best Setters อีกด้วย ชะมาดูสถิติกันแบบชัดๆเลยค่ะ เซตสำเร็จไปแล้ว 3 ครั้ง ไม่มีความผิดพลาดเลย 0 ครั้ง เนียบสุดๆ พยายามเซตทั้งหมด 129 ครั้ง อัตราความสำเร็จอยู่ที่ 2.27%เฉลี่ยต่อแมตช์คือ 0.25 ครั้ง รวมคะแนนมีส่วนร่วมในการเล่นทั้งหมด 132 แต้มค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะ กับอันดับ 4 ของไทย อันดับ 45 ของโลก กับอีกหนึ่งดาวรุ่งที่น่าจับตามอง เธอคือน้องอยู่ฟ้าของพวกเรานั่นเองค่ะ แม้จะยังมีโอกาสลงสนามไม่มากนัก แต่ในช่วงเวลาที่ได้รับโอกาส ยูฟ่าก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะคะ ในศึก VNL 2025 นี้ เธอสร้างผลงานจนติดอันดับ 45 ของโลก ในหมวด Best Setter ได้สำเร็จ ทั้งๆที่ตำแหน่งจริง เธอคือหัวเสา มาดูสถิติกันแบบชัดๆเลยค่ะ เซตสำเร็จไปแล้ว 2 ครั้ง ไม่มีข้อผิดพลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว 0 error พยายามเซตทั้งหมด 5 ครั้ง ค่าเฉลี่ยต่อแมตช์อยู่ที่ 0.17 ครั้ง อัตราความสำเร็จอยู่ที่ 28.57% รวมคะแนนการมีส่วนร่วมในการเล่น 7 แต้มค่ะ ถึงแม้สถิติจะดูน้อย แต่จุดที่น่าประทับใจก็คือ ความแม่นยำ และการไม่มีข้อผิดพลาดเลยในการเซต ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีเยี่ยมสำหรับหัวเสาเลยค่ะ
มาต่อกันเลยค่ะกับอีกหนึ่งมือเซตจากทีมชาติไทย ที่แม้จะมีโอกาสลงสนามน้อย แต่สถิติก็ถือว่าน่าประทับใจไม่น้อยเลย เธอคือกนกพรหรือที่แฟนๆ หลายคนรู้จักในชื่อ น้องเนยนั่นเองค่ะ จากการแข่งขัน VNL 2025 ล่าสุด กนกพรสามารถติดอันดับ 45 ของโลกในหมวด Best Setter ได้สำเร็จ เราไปดูสถิติแบบเต็มๆกันค่ะ เริ่มกันเลยที่เซตสำเร็จไปแล้วทั้งหมด 2 ครั้ง ยังไม่พลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ศูนย์ข้อผิดพลาด พยายามเซตทั้งหมด 15 ครั้ง ค่าเฉลี่ยการเซตต่อแมตช์อยู่ที่ 2.00 ครั้ง มีอัตราความแม่นยำอยู่ที่ 11.76%รวมคะแนนการมีส่วนร่วมในแมตช์รวม 17 แต้มเลยนะคะ
แม้จะไม่ใช่ตำแหน่งมือเซตหลัก แต่ก็มีนักกีฬาหลายคนของไทย ที่มีสถิติการเซตติดเข้ามาในท็อป 50 ของโลกเลยนะคะ โดยทุกคนนี้อยู่ในอันดับที่ 46 ร่วมกันทั้งหมดเลยค่ะ มาดูกันทีละคนเลยนะคะ วริศราศรีทาเลิศ เซตสำเร็จ 1 ครั้ง ข้อผิดพลาด 1 ครั้ง พยายามเซต 20 ครั้ง เฉลี่ยต่อแมตช์ 0.08 ครั้ง
ความแม่นยำ 4.55%อัจฉราพรคงยศ เซตสำเร็จ 1 ครั้ง ข้อผิดพลาด 0 ครั้ง พยายามเซต 18 ครั้ง เฉลี่ยต่อแมตช์ 0.08 ครั้ง ความแม่นยำ 5.26%ชัชชุอรโมกศรี เซตสำเร็จ 1 ครั้ง ข้อผิดพลาด 0 ครั้ง พยายามเซต 11 ครั้ง เฉลี่ยต่อแมตช์ 0.14 ครั้ง ความแม่นยำ 8.33%ธนัชชาสุขสด เซตสำเร็จ 1 ครั้ง ข้อผิดพลาด 2 ครั้ง พยายามเซต 18 ครั้ง เฉลี่ยต่อแมตช์ 0.08 ครั้ง ความแม่นยำ 4.76%
ถึงจะไม่ใช่มือเซตโดยตรง แต่พวกเธอก็แสดงให้เห็นถึงความสามารถในระหว่างเกม ความช่วยเหลือที่สำคัญในระหว่างเกมการแข่งขันนะคะ ใครคือคนที่คุณชื่นชอบมากที่สุดใน 4 คนนี้ พิมพ์คอมเมนต์บอกช่องสาระดีกีฬาดังได้เลยค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อนักกีฬาทีมชาติไทย ที่มีผลงานด้านการเซตบอลติดอันดับโลก ในศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL 2025 นะคะ แม้จะมีเพียงไม่กี่คนที่เล่นตำแหน่งตัวเซตโดยตรง แต่เพื่อนๆหลายคนที่ไม่ใช่มือเซตก็ยังมีโอกาสช่วยกันหมุนเกม ช่วยกันเซตแสดงให้เห็นว่าวอลเลย์บอลคือกีฬาที่เล่นเป็นทีมจริง ๆ เลยค่ะ และเมื่อเรามองไปที่ชื่อของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตระดับตำนานของไทย หรือรุ่นใหม่ที่กำลังพุ่งแรง หรือแม้แต่ปิยนุชที่แม้จะไม่ใช่ตัวเซตหลัก แต่ก็ฝากผลงานไว้ในเวทีโลกด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ ความกลมกล่อมของทีมวอลเลย์บอลสาวไทย ที่ไม่ว่าจะรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่ รุ่นกลาง ก็พร้อมส่งต่อแรงใจ แรงเซต แรงแต้ม เพื่อพาทีมชาติของเราสู้กับทุกชาติในโลก และแฟนๆล่ะคะ อยากให้สาระดีกีฬาดัง พาไปลุยสถิติตำแหน่งไหนต่อดี กดคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะ ทีมงานรอตามเก็บข้อมูลให้แบบละเอียดยิบแน่นอนค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดัง เพื่อไม่พลาดทุกแมตช์สำคัญ และทุกช็อตเด็ดของทีมชาติไทยค่ะ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ที่เราจะพาไปดู อันดับนักกีฬาไทยตัวรับอิสระที่แม่นสุดในทีม และอันดับโลกใน VNL 2025 ใครคือราชินีแห่งการรับลูกเสิร์ฟต้องไม่พลาดนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย